สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับวันที่ 7 นะครับเดือน 4 นะครับ 2565 นะครับผม ก็มาอัปเดตอีกแล้วนะครับผม ก็รังที่ผมบอกว่าหาตัวชันโรงพรหมจรรย์ไม่เจอนะครับ สรุปวันนี้เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวให้นะครับ ก็เบื้องต้นก็บอกก่อนว่า ตัวค่อนข้างจะโตแล้วนะครับ ก้นโตแล้วนะครับ ดูแล้วว่าน่าจะได้รับการผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ถือว่าน่าจะสำเร็จนะครับผม อย่างที่บอกนะครับก็มีการสร้างไข่ หรือว่าเซลล์ไข่ของชันโรงงานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีนางพญาแล้วนะครับผม ก็สรุปได้ว่ารังนี้นะครับ ก็เป็นนางพญาของตัว ราชบุรีนะครับผมแล้วก็ เป็น ตัวชันโรงตัวผู้นะครับ หรือว่า ตัวพ่อนะครับ เป็นของ บางเตยนะครับ ผมก็เป็นการไขว้สายเลือดที่สมบูรณ์นะครับ ผม พอดีเมื่อกี้ตอนเปิดกล่องมานะครับ ก็เห็นเลยนะครับว่ากำลัง ตัวนางพญานะครับกำลังอยู่กับตัว ไข่นะครับ ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็สรุปได้เลยนะครับว่าอีกรังหนึ่งนะครับที่ผม ลงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็อีกรังหนึ่งก็เป็นเจอแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อีกรังหนึ่งก็เป็น นางพญาที่มาจากที่อื่นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะมาติดมาจากไข่แก่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนางพญาก้นป่องเป็นสีส้มขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ จะฉายไฟจะเห็นชัดไหม ไม่ฉายก็ได้นะครับ ถ้าเกิดระยะนี้นะครับ ผมก็จะ เดี๋ยวจะวงไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับคนที่ คิดว่ามองไม่ชัดนะครับ มองไม่เห็นนะครับ เอ๊ะไปไหนแล้วเอ่ย เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็น่าจะเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า มีชันโรงนางพญาพรหมจรรย์เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ดูจากสภาพ ก้นแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะใช่นางพญาพรหมจรรย์แล้วด้วยนะครับ น่าจะมีการผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ตัวชันโรงงานนะครับเขาก็จะ ไล่นะครับ ไล่ทำลายไข่ ฉุกเฉินนะครับ เพื่อที่ว่าจะสร้างเป็นเซลล์ไข่ แทนนะครับผมเซลล์ไข่ ชันโรงงานแทนนะครับ พอดีมันไม่ชัดนะครับ เพื่อนๆต้องขออภัยจริงๆนะครับ พยายามจะ หามุมที่ชัด พยายามเอาไฟฉายส่องให้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับตอนเมื่อกี้นี้ว่า สรุปว่ารังนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็น ชันโรงจากภายนอกบินเข้าไปนะครับก็คงจะอยู่แถวๆนี้นะครับชันโรงแถวๆนี้แหละนะครับ ที่บินเข้าไปทำการคลองรัง ยึดครองรังแทนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะดูว่าสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นั้นจะมีรังไหนที่พอจะแยกได้นะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับ เรามีไข่นางพญาชันโรงอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่อยากให้มันสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดรังไหนพร้อมแยกก็เดี๋ยวคงจะแยกให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวัน เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ เนี่ยนะครับลักษณะของ ชันโรงงานเขาจะ ตัวออกสั่นๆอย่างเงี้ยนะครับก็แสดงว่ามีนางพญาอยู่บริเวณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณที่ไม่มีนางพญานะครับตัวเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเดินกันปกติขวักไขว่ ไปทั่วนะครับ อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับเขาจะเดินแบบปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดตรงไหนที่มีนางพญา อยู่นะครับเขาจะมีการกระตือรือร้นนะครับ เหมือนกับ ได้รับคำสั่งจากนางพญาอะไรอย่างนี้นะครับผม บางทีคลิปที่ผมลงนี่นะครับอาจจะ มีความล่าช้าไปบ้างนะครับเพราะว่า บางทีก็ มีการตัดบางช่วงนะครับหรือว่ามีการ อะไรล่ะ สอดแทรกหรือว่าทำวงไข่ให้ดูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เสียเวลาเพราะผมทำงานประจำด้วยนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ย ก็มีภารกิจเยอะเหมือนกันนะครับที่ต้องกลับมาดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่หรือว่า สัตว์เลี้ยงอื่นๆนะครับผม นี่นะครับจะเห็นได้ว่าไข่มีปริมาณเยอะขึ้นแล้วนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นอีกสักครั้งหนึ่ง ตัวนางพญานะครับเดี๋ยวจะลองดูให้นะครับว่าจะอยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับกลุ่มไข่พวกนี้แหละครับ แต่พอ ใช้ไฟฉายส่องแล้วมัน ตราผมมันจะผ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวพยายามจะหาให้นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับ คิดว่าเขาออกจากรังไปแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ เขาไม่ได้สร้างเซลล์ไข่เพิ่มนะครับก็เลยหมายถึงว่าเซลล์ไข่ฉุกเฉินนะครับ ก็เลยคิดว่านางพญาน่าจะยังอยู่เจอแล้วนะครับผม อยู่บนกองไข่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับตัวสีส้มๆนะครับ ก้นสีส้มๆนะครับถ้าก้นโตมาในลักษณะประมาณนี้นะครับก็ ค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่า เขาน่าจะได้รับการผสมแล้วนะครับผม ไวจริงๆครับเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ไปไหนแล้วไปไหนอีกแล้ว นะครับ นี่เอานี่อยู่ตรงกลางนี่นะครับ เห็นไหมครับโฟกัสไม่เอ่ยกล้องเนี่ยนะครับตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีขีดดำขีดหนึ่งนะครับ ระหว่างข้อไข่เขานะครับผมข้อท้องเขานะครับตัวนางพญานะครับ ส่วนใหญ่นะครับบางตัวก็อาจจะไม่มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยมีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะเป็น EP ที่2ของสำหรับรังนี้แล้วนะครับเวลาผมลงเนี่ยผมจะลงในตัวคลิปนะครับว่า ในชื่อคลิปนะครับว่า พอพานแล้วก็จุดแล้วก็จะบอกชื่อพอพานนี่ย่อมาจาก ตัวพ่อรังนะครับผมหรือว่าเป็นชันโรงตัวผู้นะครับ พอพานแล้วก็จุดส่วนแล้วก็บวกด้วยนะครับตัวแม่รังนะครับก็คือมอม้านะครับ แล้วก็จุดแล้วก็จะบอกว่าตัวนั้นคือแม่รังนะครับว่าชื่ออะไรมาจากที่ไหนนะครับ เพื่อไม่ให้ลืมนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามอัปเดตคลิปเป็นของรังใครรังมันนะครับ อย่างรังนี้ก็เป็น episode ที่3นะครับถ้าเกิดเป็นคลิปนี้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆดูบางทีอาจจะชื่อใกล้เคียงกันนะครับ แต่ถ้าเข้าไปดูที่ รายละเอียด ขออภัยครับแต่ถ้าเข้าไปดูที่รายละเอียดในรังแล้วนะครับก็จะพบว่าเป็นคนละรังกันนะครับ ลองต้องถ้าเกิดเพื่อนๆที่ดูคลิปนะครับพยายามดูชื่อด้วยนะครับว่าเป็นพ่อรังไหนนะครับแม่รังไหนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่ารังนี้เป็นยังไงนะครับ จำนวนตัวเยอะมากเห็นไหมครับเพราะว่ามีการแกะตัวแกะไข่ออกมาด้วยนะครับสำหรับชันโรงงานนะครับ ไฟฉายส่องมันก็จะ จ้าไปอีกสักนิดนึงด้วย โอเคนะครับอย่างนี้น่าจะดีกว่าถ้าเกิดชอบแบบไหนก็อยากให้ผมเอาไฟฉายส่องหรือว่าแบบยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆดูแล้วยังไงชัดกว่าก็บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เดิมครับเพื่อนๆผมฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับผม ไว้เป็นกำลังใจนะครับจะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ